เรือพระของวัดบางครามครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กนะครับ เรือพระของวัดเขาปินะ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับ ลำนี้เป็นเรือพระของสำนักสงฆ์ทุ่งชนนะครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับ ลำนี้เป็นเรือพระของวัดสัทธารามครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม ขณะนี้เรือพระของวัดควนไทรได้เดินทางมาถึงสนามกีฬาทุ่งเจ้งแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม ตอนนี้เรือพระของวัดควนศรีนวลก็มาถึงอีกลำแล้วครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม ขณะนี้เรือพระของวัดหนองยวนก็มาถึงอีกลำเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม ลำนี้เป็นเรือพระของวัดนางลานนะครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม ลำนี้เป็นเรือพระของที่พักสงฆ์เทพนิมิตประชาบำรุงครับ เป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็ก ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงสนามกีฬาทุ่งเจ้งแล้วนะครับ เรือพระของวัดอภวันนะครับผม เรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับ ลำนี้เป็นเรือพระของที่พักสงฆ์ตะเคียนหลบฟ้าครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม ลำนี้เป็นเรือพระของวัดธรรมนิมิตรนะครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามกีฬาทุ่งเจี้ยงแล้วนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ ใช่ ตอนนี้เรือพระวัดปากปรนก็มาถึงอีกลำแล้วนะครับ เป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดใหญ่ครับผม ตอนนี้เรือพระของวัดห้วยนางก็มาถึงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรือพระประเภทเรือพระขนาดเล็กครับผม นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้เรือพระของวัดหนองสมานก็มาแล้วครับ ซึ่งบรรยากาศคลึกครื้นมากครับผม